สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับคุณครูหมวยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูหมวยก็มีหน่วยการเรียนมาฝากก็คือหน่วยโลกเราน่าอยู่ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะคุณครูหมวยก็มีกิจกรรมเข้าจังหวะมาฝากเด็กๆนั่นเอง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วลุกขึ้นยืน แล้วเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ไปเลย
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลง พับแขนมือแตะไหล่ กางแขนขึ้นและลง ชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมเข้าจังหวะของคุณครูหมวยสนุกกันไหมคะ เรามาเรียนรู้กันต่อเลยค่ะ เรื่องโลกเราน่าอยู่นั่นเองนะคะ วันที่ 1 นะคะก็คือ ความหมายของสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั่นเอง ความหมายของมันก็คืออะไรคะ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราทุกๆ สิ่งทุกๆอย่างนั่นเองค่ะ อยู่รอบตัวเรามีทั้งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติ แล้วก็มนุษย์สร้างขึ้นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวันที่ 2 ค่ะ วันที่ 2 ก็คือชื่อของสิ่งที่อยู่รอบตัวเราอย่างเช่น ดิน ต้นไม้ สิ่งของ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ แล้วก็สัตว์ แล้วก็เป็นแม่น้ำ อันนี้ก็คือชื่อของสิ่งที่อยู่รอบตัวของเรานั่นเองนะคะ เป็นทั้งสิ่งของมีทั้งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนั่นเอง ต่อไปค่ะก็คือ การรักษาสิ่งที่อยู่รอบตัวเรารักษายังไง ก็คือไม่ทิ้งขยะลงพื้นดิน พื้นน้ำไม่เผาป่าตามธรรมชาตินะคะ อันนี้คือการรักษาสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั่นเอง ต่อไปค่ะจะเป็นวันที่ 4 วันที่ 4 ก็คือ ประโยชน์ของสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ประโยชน์มีอะไรบ้าง อย่างเช่น การปลูกต้นไม้นะคะทำให้ มีความร่มเงาสวยงามนะคะ แล้วก็แสงแดด แม่น้ำ ลำธาร อันนี้ใช้ แล้วก็มีการใช้อุปโภคบริโภคด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นข้อ 5 ค่ะ วันสุดท้ายนะคะ วันที่ 5 นะคะ ก็คือโทษของสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา โทษของมันคืออะไร อย่างเช่น อากาศร้อน น้ำท่วม แล้วก็อะไรอีกคะ อากาศหนาว อันนี้คือโทษของมันนะคะ โทษของมันก็คือโทษของสิ่งที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดนั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหมวยต้องจบคลิปไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ